สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูรถมือสองกันอีกสักคันหนึ่งนะครับนี่เป็นรถมือสองเป็นวีโก้ตัวโฉมสองพันหกนะครับคันนี้ลูกค้าซื้อมือสองมาจากโลกออนไลน์นะครับซื้อมือสองจากโลกออนไลน์ แล้วก็ติดต่อกันเองนะครับ ติดต่อกันเองไปดูรถกันเอง ไม่ได้พาคนมีความรู้ไม่ได้พาช่างไปดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อรถตกลงใช้กันมาอยู่ประมาณ สอง ปีนะครับนี่จากที่สอบถามพูดคุยกันนะครับ เบื้องต้นก็ใช้ประมาณ สอง ปีนะครับ หลังๆมาเวลาขี่นะครับ ก็คือพวงมาลัยเริ่มไม่ตรงนะครับ พวงมาลัยเริ่มไม่ตรง แล้วก็เริ่มมีอาการส่ายนะครับนี่ ก็คือ แชสซีมันเพี้ยนพูดง่าย ๆนะครับ เนื่องจากมันผุเยอะนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งศูนย์ เอาไปตั้งศูนย์ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับ เอาไปตั้งศูนย์แล้วก็ร้านตั้งศูนย์เขาบอกว่ามันตั้งไม่ได้แล้ว เนื่องจากแชสซีเนี่ยมันเพี้ยนนะครับแชสซีมันเสียรูปนะครับอ่าแล้วร้านตั้งศูนย์เขาก็แนะนำให้เข้าอู่นะครับนี่ผมก็ให้ลูกค้าดูแล้วก็ตกลงกันว่าต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนเท่านั้นเมื่อตกลงกันแล้วก็รื้อเลยนะครับนี่เมื่อรื้อออกมาสภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ซึ่งคันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักหนาอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ใช้เป็นรถส่วนตัวทั่วไปนะครับ ซื้อมาใช้ทั่วไป แต่สภาพไม่เกิน สอง ปี สภาพอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมสันนิษฐานว่ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้น่าจะเป็นรถ ที่เขาขายปลาทะเลนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าส่วนมากกรณีขายปลาทะเลนะครับ จะเป็นอย่างนี้แทบทุกคันเลยนะครับ เพราะว่าพวกน้ำเค็มน้ำปลานะครับนี่มันก็จะซึมเข้าไปในแชสซีแล้วก็จะมาขังอยู่ช่วงกลางๆของแชสซีแบบนี้ทุกคันเลยนะครับ แต่คันนี้นี่ตัวกระบะตัวหัวเก๋งเนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับแชสซีอย่างเดียวนะครับ กระบะไม่เป็นอะไรเลยนะครับกับหัวเก๋งซึ่งผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะเปลี่ยนกระบะสแตนเลสใส่นะครับ แล้วไปใช้งาน เมื่อแชสซีผุเยอะๆเขาก็ถอดกระบะสแตนเลสออก แล้วก็เอากระบะของเดิมเนี่ยใส่กลับไปเพื่อที่จะขายต่อนะครับ เลยทำให้คนที่มาซื้อเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องแชสซีนะครับ เพราะว่ามาดูกระบะก็ยังสวยไม่มีตำหนิ หัวเก๋งเองก็ยังสวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทำให้เลยไม่สนใจเรื่องแชสซีนะครับ น้อยคนมากที่จะสนใจเรื่องแชสซีเพราะว่าโดยส่วนมาก จะดูที่หัวเก๋งก่อนนะครับ ดูที่ body หลักก็คือช่วงหัวเก๋งช่วงหน้าแบบเนี้ยก็คือรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก็เลยไม่สนใจเรื่องแชสซีนะครับ แล้วก็ลูกกระบะเนี่ยส่วนมากเขาก็จะยกออกนะครับ แล้วก็ใส่กระบะสแตนเลสเพื่อใช้งานอ่านะครับ แล้วก็เมื่อจะขายแบบนี้นะครับเขาก็ยกกระบะลูกเดิมเนี่ยมาใส่ไว้นะครับอ่าเพื่อที่จะขายต่อให้มันมีราคาให้ได้กำไรนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะตบตาคนมาซื้อนะครับ เมื่อลูกค้าหรือคนที่มาซื้อเนี่ยเห็นว่ากระบะก็ยังสวย หัวเก๋งก็ยังสวย ก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้อนะครับง่ายขึ้นนะครับอ่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับคันนี้ เนื่องจากเคยเจอหลายคันแล้วนะครับ รถบรรทุกปลารถขายปลารถ รถน้ำเค็มจะเป็นอย่างนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับสภาพโอ้โหต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับซึ่งเชสซีเส้นหนึ่งก็มือสองก็หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทรวมค่าขนส่งก็ น่าจะไม่เกิน สองหมื่น นะครับซึ่งราคาบวกลบก็อยู่ที่อยู่ที่สภาพนะครับนี่ลองดูหัวเก๋งนะครับสียังสวยหัวเก๋งสภาพยังดีเลยนะครับ แล้วก็ลองดูด้านใต้นี่นะครับนี่ด้านใต้ที่ผมบอกนะครับว่าพวกน้ำเค็มน้ำปลาเนี่ยมันก็จะไหลเข้ามาอยู่ที่เชสซีนะครับแล้วมันจะมาขังอยู่ช่วงกลางของเชสซีนะครับเพราะว่าเชสซีเนี่ยช่วงหน้าสูงช่วงหลังสูงนะครับรถแล้วก็ช่วงกลางที่จะต่ำทำให้น้ำสกปรกต่างๆเนี่ยก็จะมาขังอยู่ในเชสซีนะครับทำให้มันผุจากด้านในแบบนี้นะครับนี่มันผุจากด้านในมันก็จะกินทะลุหมดแล้วนะครับเชสซีพร้อมที่จะหักได้ตลอดเวลานะครับซึ่งถ้าเจอคนขับรถหยาบๆนะครับนี่ลงหลุมหรือว่าออกตัวแรงๆนี่มีโอกาสเชสซีหักได้ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่อย่าง ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ชัดเจนเลย คันนี้นี่ผมมองว่าโชคดีนะครับโชคดีที่ขับไปแล้วมันไม่หักกลางถนนนะครับซึ่งโอกาสหักง่ายมากนะครับแบบนี้นี่คือมันหมดแล้วหมดจริงๆเลยนะครับมันร้าวไปทั่วหมดแล้วนะครับลองดูนะครับนี่มันร้าวมันพร้อมที่จะหักตลอดเวลาเลยซึ่งโชคดีนะครับที่มันไม่หักกลางถนนมันไม่หักที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับซึ่งอาจเกิดอันตรายได้นะครับกรณีแบบนี้นี่ แต่ผมมองว่าถึงจะดูนะครับถึงลูกค้าดูเชสซีด้วยตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจซื้อคันนี้ผมมองว่าน่าจะดูยากนะครับเพราะว่าสีนะครับสีที่เขาพ่นกันสนิมมานี่พ่นหนามากนะครับตัวสีนะครับ สาเหตุที่เขาพ่นสีกันสนิมหนานี่ผมมองว่าน่าจะเพื่ออ่าตบตาเพื่อจะไม่ให้เห็นรอยแตกร้าวไม่ให้เห็นรอยผุแบบนี้นะครับซึ่งตอนทีแรกนี่คงจะไม่เป็นขนาดนี้นะครับแต่พอใช้ไปสักระยะหนึ่งคือมันผุอยู่แล้วนะครับมันก็พร้อมที่จะออกมาตลอดเวลานะครับสนิมแล้วเรามาสังเกตดูนะครับสังเกตวิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับว่ารถนะครับมันผุ ขนาดนี้เราจะดูอย่างไรนะครับถ้าเขาพ่นกันสนิมมาหนาๆนะครับ ให้ลองสังเกตตามรูของเชสซีนะครับนี่รูต่างๆของเชสซีไม่ว่าจะเป็นรูเหลี่ยมรูกลมนะครับให้สังเกตดูนะครับตามขอบนะครับนี่ตามขอบหนาๆอย่างนี้คือไม่ใช่แน่นอนนะครับหนาๆอย่างนี้ก็คือเชสซีมันผุนะครับเนื่องจากเชสซีเนี่ยความหนาของเหล็กประมาณ สองจุดสาม มิลไม่เกินจากนี้นะครับประมาณสองมิลหรือ สองจุดสาม มิลประมาณนี้นะครับไม่เกินจากนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ขอบรูนะครับจะต้องคมเห็นไหมครับนี่ขอบรูจะต้องคมแบบนี้นะครับก็คือรูเนี่ยจะกลมสวยงามนะครับหรือถ้าเป็นรูเหลี่ยมก็ต้องอยู่ในรูปทรงที่สวยงามนะครับนี่เห็นไหมครับเมื่อมันผุนะครับ มันก็จะหนากว่าปกติเนื่องจากสนิมเนี่ยมันปูดออกมานะครับทำให้เหล็กมันหนาขึ้นนะครับนี่เมื่อเราเคาะออกมาเห็นไหมครับ นี่เมื่อเราเคาะออกมา อ่ารูปทรงมันก็จะเสียไปนะครับรูนะครับนี่รูรูปทรงมันก็จะเสียไปแล้วก็เหล็กก็จะบางกว่าปกตินะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับอ่าถ้าเขาเคาะออกนะครับเหล็กก็จะบางกว่าปกตินะครับนี่เคาะเพื่อพ่นกันสนิมนะครับเหล็กก็จะบางกว่าปกติถ้าไม่เคาะออกนะครับเหล็กก็จะหนากว่าปกตินะครับหรือรูปทรงรูต่างๆก็จะเสียรูปไปนะครับนี่จะสังเกตอย่างนี้นะครับให้สังเกตเบื้องต้นอย่างนี้นะครับว่ารถเจ็ตสีผุเยอะๆรถน้ำเค็มหรือรถ ทุกสารเคมีนะครับก็จะผุประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับรูนะครับลองสังเกตรูนะครับมันจะหนากว่าปกติชัดเจนนะครับเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับ วิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับอ่าครับและลองดูสีนะครับเห็นไหมครับลองดูสีนะครับสีนี่หนามากนะครับเขาพ่นมาตัวสีเป็นเนื้อหนาเลยนะครับเพื่อที่จะกลบร่องรอยสนิมต่างๆเพื่อไม่ให้คนที่มาซื้อเนี่ยดูออกนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่ คือถ้าเจออย่างนี้ก็สุดเซ็งเลยนะครับพูดกันง่ายๆคือ สุดเซ็งเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะไปเอาผิดกับใครนะครับทุกจุดเลยนะครับนี่ ทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเคาะตรงไหนก็คือมีแต่สนิมแล้วก็มันพร้อมที่จะหักได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ลองสังเกตแถวนี้นะครับนี่แถวช่วงกลางของเจ็ตซีนะครับดูเหมือนว่าไม่มีอะไรนะครับ เหมือนกับว่าเจ็ตซีปกตินะครับผมก็จะผ่ามาให้ดูว่าด้านในเป็นอย่างไรนะครับสภาพเป็นอย่างไรนะครับนี่จะตัดออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับนี่สภาพภายในนะครับ ลองดูนะครับนี่ เห็นไหมครับสภาพภายใน มีแต่สนิมทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งมันมากองอยู่ด้านในเนี่ยมันมาไหลรวมอยู่ช่วงกลางๆนะครับช่วงกลางๆก็คือเชสซีรถเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยช่วงหน้าก็จะสูงช่วงหลังก็จะสูงนะครับช่วงกลางเนี่ยก็จะต่ำลงมากว่าปกติทำให้ไม่ว่าจะน้ำอะไรก็แล้วแต่หรือฝุ่นทรายหรือสนิมต่างๆเนี่ยมันก็จะมากองรวมอยู่ช่วงกลางช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่สนิมทั้งนั้นเลยนะครับ พวกซับในต่างๆนี่ไม่มีแล้วนะครับเนื่องจากมันผุแล้วก็มันหล่นลงมากองอยู่ที่ช่วงกลางของเชสซีแบบนี้นะครับนี่เต็มเชสซีเลยนะครับ รถที่เขาใช้งานกันทั่วไปนะครับไม่ว่าจะ ใช้ตากแดดตากฝนหรือจอดกลางแดดกลางฝนใช้สมบุกสมบันขนาดไหนนะครับโอกาสที่จะขึ้นสนิมได้ขนาดนี้นี่ไม่มีทางนะครับ โอกาสที่ขึ้นสนิมได้เยอะขนาดนี้นะครับก็คือเป็นรถที่ใช้น้ำเค็มนะครับบรรทุกปลาบรรทุกกุ้งประมาณนั้นนะครับ รถพวกนี้นี่คือน้ำเค็มอยู่กับน้ำเค็มตลอดเวลาเลยนะครับ ขนาดว่าเป็นรถบรรทุกน้ำแข็งนะครับน้ำนี่ไหลย้อยอยู่ตลอดเวลามันก็ยังไม่ผุขนาดนี้นะครับซึ่งกรณีแบบนี้นี่ก็คือแน่นอนนะครับรถบรรทุกปลาบรรทุกกุ้งพวกน้ำเค็มต่างๆนะครับโอกาสอย่างนี้นี่ก็จะไม่ค่อยได้เจอนะครับซึ่งนานๆจะเจอเคสแบบนี้ ก็เลยเอามาฝากเตือนกันไว้นะครับ เพราะว่าบางท่านนี่อาจจะเก็บตังค์มาทั้งชีวิต แล้วก็ได้อยากได้รถมือสองสักคันหนึ่งถ้ามาเจอสภาพอย่างนี้นี่ก็อย่าว่าแต่มือเกยหน้าผากเลยนะครับ ทั้งมือทั้งเท้าเลยนะครับ ถ้าสภาพอย่างนี้นี่ก็ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ในการจะตัดสินใจซื้อรถมือสองนี่ก็หาช่างแต่บ้านเลยนะครับ หาช่างแต่บ้านไปดูเลยก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆ ความรู้ต่างๆจากเด็กอูนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม